ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มนะครับ ครับ นี่ก็ได้มาจอดอยู่ เขื่อนสิรินธรเลยครับ มาส่งว่าให้พี่น้อง ครับ นี่ครับใต้บรรยากาศ โอ้ยเบิ่งนะพี่น้อง มันจะแพร่ปลาครับ จะแพร่ปลา ช่วงไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เบิ่งเนี่ย <laughs> ร้านอาหารแพปลาครับ รีสอร์ทเต็มพี่น้องเลย ว่างๆเป็นตามา จิบจิบเบียร์บางๆอยู่ครับพี่น้อง สุดยอดอีหลีว่ะ เบิ่งเนี่ย โอ้คัก ปุ่นปุ่น งัวอยู่ทั้งรถครับเหลืออยู่ครับพี่น้องเด้อเหลือแม่สาวครับพี่น้องเด้อ สิลดราคาให้ครับ นี่นี่นี่เบิ่งเลย สุดยอดสุดหูสุดตาครับ น้ำเจือดทะเลน้ำเจือดครับพี่น้องเด้อ โอ้สักอีหลีว่ะ นี่เป็นเกาะครับพี่น้องเกาะ โอ้ผมบ่ได้มายี่สิบกว่าปีแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกับยามแลงพี่น้องมาหาปลา เต็มไปเบิด นี่ เป็นเกาะเป็นสัน คักอีหลี โอ้ เศรษฐกิจแล้วพี่น้องเอ้ย วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดผมว่าบ่มีหม่องจอดรถเบิ่งแล้ว แต่ว่าก็ต้อง มาเที่ยวก็ต้องพกเงินมาหลายๆพี่น้องเด้อเบิ่งเนี่ย มีฮอดสระว่ายน้ำเด็กสระว่ายน้ำเด็ก <laughs> แพฟิตตี้นะครับ เป็นแพไปเบิดเลยดิครับ เขาเจ้าสร้างเฮ็ดคือยังอยู่ทะเลอยู่นั่นคือยังเห็นอยู่ทางระยองทางจันทบุรีครับพี่น้อง พัทยาน้อยว่าซั่นเขื่อนสิรินธร เขียนไว้พี่น้องโขดหิน นั่งกินนั่งเล่นชิวๆพี่น้องเด้อ น้ำนะครับ น้ำดำเปื่อยๆดีดีครับสัตว์เขาฟัง พี่น้อง โอ้ ใส่เล่นบรรยากาศด้วยพี่น้อง มีโขดหินเป็นเกาะพี่น้องเด้อ นะจุดลูกหูลูกตาเด้อพี่น้อง เบิ่ง คน โอ้ นี่ ทะเลน้ำจืดครับพี่น้องเด้อพัทยาหน่อยเขาเจ้าเขียนไว้ โขดหิน โอเค เอ้ยชิวๆพี่น้องเอ้ย มีเวลามันนั่งกิน จักกลมจักแบน นี่พี่น้องหาปลาอวนครับ นอนได้ดี โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ อ่า ปลาปลา ใส่ด่างได้บ่ครับ ติดติดหยังนี่ติด โอ้ นี่นี่ครับพี่น้องเด้อเขาเจ้า ใส่ด่างอยู่เขื่อนป่าเขื่อน เอียงสารพัดป่า
พูดพูดครับพูด พูดพูดครับ ในร่างโฟม
เอ้
แม่นครับถ่ายถ่ายเอา
โอ้ บ่ได้มายี่สิบกว่าปีแล้ว ทายเบิ่งกันนะ
พ่อได้คน
เอ้
ดูลูกซื้อเนี่ยกินไหมครับ
<laughs> โอ้ดีดีดี เออ โอ้ คักเลยเด้อ โอ้ สารพัดปลาครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ปลาขาวสอยปลาหยัง นี่ครับธรรมชาติครับพี่น้องเด้อ ริมเขื่อนริมหยัง โอ้หากิน สบายสบายครับ นี่
บรรยากาศดีครับบรรยากาศ
ยังว่าครับมันมีเวลาผมก็สิเอาจักน้อยอยู่นั่นล่ะมานั่งฟ้าวกลับผู้นี้กลับร้อยเอ็ดผู้นี้ มาไกล
กี่ปลาสักก้อนครับนี่ครับ ปลาอุบล
<laughs> ยังว่า อืมยังว่าอยากมีเวลาอยู่ เนี่ย สุดยอดครับพี่น้องเลยเบิ่งเนี่ย นี่แหละธรรมชาติ ครับผม ครับไปเบิ่ง ครับขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็ได้มาส่งงัวเขื่อนสิรินธรเด้อครับจังหวัดอุบลครับลงงัวแล้วครับพี่น้องเด้อ มาส่งแม่อ่าง นี่แหละงัวดวกหมูแต่ว่างัวสาวยังอยู่เลยครับเด้อนี่เพิ่งลงรถครับพี่น้อง ปฏิกลับคำ ตีไปบ่ได้ครับ สองทุ่มสามทุ่มฮอดบ้านนี่เหลือลูกสาวพริกแดงเด้อครับเนี่ย สิลดราคาให้เด้อพี่น้องหมื่นสองพันห้าร้อย นี่ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่ครับ รถสูงร้อยสามสิบห้าครับผม นี่ไปจอดเที่ยวเรียนบรรยากาศริมเขื่อนไปเบิ่งแพอยู่ กินบรรยากาศหน่อยเดี๋ยวมีลมคือฝนติดตกด้วยครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ตื่นเต้นบ่ได้กินยา
ครับพี่น้องเนี่ยนี่เนี่ย เอาเมื่อมาส่งบันไม้ก็
มันกินยาเก่งเนาะแก้วเนาะ
ลงกินหญ้าจักหน่อยครับพี่น้องเนี่ย ฝนสิมาพอดี
บรรยากาศดีบ่พี่นิทอด
ครับยังว่างามดีครับสุดยอดผมบ่ได้มาโดนแล้วนี่สิบกว่าปีแล้วนี่ ยังว่าจะไปจอดเที่ยวอยู่ครับผมครับ ครับก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมครับสวัสดีครับ